นะคะ ยิงโฆษณาก็แล้วนะคะ โพสต์ทุกวันก็แล้วนะคะ ตรงเวลาก็ด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่เกิดยอดขายไม่เจอลูกค้าตัวจริง วันนี้นะคะจะมาขยี้ลงไปให้ลึกอีกนะคะ เพราะจินก็ พูดกันซ้ำๆเนาะในเรื่องของการทำ content เพราะเรื่องของการทำ content หรือการสื่อสารค่ะเป็นเรื่องที่จินเองก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะจินก็ทำการตลาดออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อก คือทั้ง dropship และ Affiliate มา เจ็ด ปีแล้วเนาะนะสิ่งที่ทำก็คือการพัฒนาเรื่องของการสื่อสารและก็การทำ content นี่แหละค่ะนะคะ เอาละค่ะนะคะ เชื่อว่าณตอนนี้นะคะ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็คงรู้แล้วแหละว่าเรากำลังทำสินค้าและบริการเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพจที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ช่วยนะคะแก้ปัญหาหรือกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครสองข้อนี้เอาให้ชัดนะคะอ่าเอาให้ชัดก่อนนะคะ ซึ่งจินเชื่อว่าถ้าใครที่ตามเพจนะคะ แล้วก็ตามจินแล้วได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ น่าจะชัดแล้วแหละว่าเราชัดก่อนนะคะว่าลูกค้าเราคือใครนะสินค้าที่เรามีแก้ปัญหานะคะ ให้ประโยชน์หรือว่าช่วยชีวิตเขาดีขึ้นยังไง อันนี้เคลียร์ให้ชัดนะคะ ถ้ายังไม่ชัดนะคะ เอากระดาษมาค่ะ แล้วก็เขียน list ออกมาว่าสินค้าของเราหนึ่งรายการนะคะ มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ แก้ปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลูกค้ากลุ่มนี้คือใคร แล้วเขาอยู่ที่ไหนนะคะทำเวิร์กช็อปนี้นะคะ พอได้เวิร์กช็อปนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ไปต่อข้อสามค่ะ คือเจาะเฉพาะเจาะจงลงไปค่ะ เฉพาะเจาะจงลงไป หมายความว่าอะไร หมายความว่าวันนี้การเฉพาะเจาะจงเราจะได้กลุ่มลูกค้าที่เป็น niche market คือความต้องการที่เป็นกลุ่มเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าเราขายในส่วนของสินค้านะคะ ต้องเฉพาะในการแบบวาง personal เอ้ยวาง positioning คือวางตำแหน่งของเราค่ะว่าเราทำเพจนี้ขึ้นมาสื่อสารกับลูกค้าเพื่อให้เกิดยอดขายสินค้านะคะ หรือทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนะคะสื่อสารกับคนที่อยากหารายได้ มองหาอะไรทำอยากได้สินค้าในกลุ่มที่เราทำตลาด เช่น ตลาดอาหารเสริม ตลาดสุขภาพความงาม ตลาดครีมบำรุงผิว ตลาดคอลลาเจน หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ไปทำไปทำตลาด ซึ่งเขาก็จะมาในลักษณะของตัวแทนอิสระอะ partner ธุรกิจ หรือมาในรูปแบบของหุ้นส่วน แบบนี้ค่ะ ให้เราเฉพาะเจาะจงกลุ่มเข้าไปนะคะ หรือนะคะแบบที่สามคือเฉพาะเจาะจงลงไปเพื่อที่จะวางตำแหน่งนะคะ นั่นก็คือ เรากำลังนะคะจะเปลี่ยนธุรกิจนะคะที่ เป็นธุรกิจหรือประสบการณ์ หรืองานที่เรารักสิ่งที่เราถนัดมาเป็นนะคะ อีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นเหมือนเครื่องผลิตเงินคือผลิตคอร์สออนไลน์หรือเป็นที่ปรึกษาธุรกิจ นะคะ นั่นก็คือเราอาจจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นโค้ชมาเป็นครู วางตำแหน่งตรงนี้ให้เสร็จก่อนค่ะว่าเราสร้างเพจนี้หรือว่าเพจนี้ นะคะหลังจากที่เรารู้ชัดว่า เราจะทำอะไรไปเพื่อตรงเพื่ออะไรนะคะกำลังคุยกับใครแบบเฉพาะเจาะจงแล้วอะค่ะ เราจะได้นะคะวางตำแหน่งตัวเองพอวางตำแหน่งเสร็จนะคะสิ่งที่ทำต่อมาก็คือการทำ content ให้ตอบนะคะ ตอบนะคะสิ่งที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อ นะคะมีคลิปก่อนหน้านู้นนะจึงทำเอาไว้ก็คือลูกค้านะคะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการไม่ได้ซื้อสินค้าหรือบริการของเรานะคะ แต่เขาซื้อ ผลลัพธ์ของสินค้าและบริการของเราที่จะตอบโจทย์ เรื่องของเขา ฉะนั้นวันนี้หน้าที่เราถ้าชัดแล้วนะคะว่าเรากำลังทำ content เพื่อยอดขายนะคะเรากำลังทำ content เพื่อยอดขายแล้วร้านเราขายเกี่ยวกับสมมตินะอาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีเยอะแยะมากเลยเป็นกลุ่มไหนกลุ่มดูแลผิว นะดูแลผิวดูแลผิวเรื่องอะไรเรื่องสิวเรื่องริ้วรอย เรื่อง กระเม็ดสี นะคะหรือเราดูแล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกหรือเราดูแล ขายผลิตภัณฑ์สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของตลาดลดน้ำหนักนะคะก็จะเฉพาะเจาะจงลงไป นะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเราก็คือทำ content ขึ้นมา นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า content ที่เราสื่อออกไปคือต้องตอบคำถามว่าผลลัพธ์ที่เขาจะได้หลังจากที่กินใช้สินค้าเรามันจะเกิดอะไรขึ้น เช่นกันถ้าเราวาง positioning ของเราเป็น แม่ทัพแม่ทีมรับตัวแทนขายถ้าเขามาจอยกับเราชีวิตเขาจะง่ายขึ้นดีขึ้นประสบความสำเร็จและนะคะค้าขายปังปังเฮงเฮงยังไงเรามีเทคนิคเรามีกลยุทธ์เรามีวิธีการแบบไหนที่จะช่วยเขา นะคะสิ่งนี้คือผลลัพธ์นะคะชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงง่ายขึ้นแบบไหนนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ค่ะที่เราจะต้อง บอกออกไปเพราะเวลาที่เขาจะตัดสินใจเขาจะตัดสินใจจากผลลัพธ์ที่เขาจะได้กับชีวิตของเขา โอเคไหมคะนะฉะนั้น ซอยย่อยลงไปอีกในส่วนของการสื่อสารผ่าน content content ไม่ได้หมายถึงเฉพาะการเขียน แต่มันหมายรวมถึงการทำรูปทำคลิปนะคะ การทำไลฟ์นะคะ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่สื่อสารออกไปบนโลกออนไลน์ หรือแม้กระทั่งเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม สิ่งนั้นก็จะเป็นการสื่อสารออกไป ผ่านภาพเสียงคลิปนะ หรือการ ที่เราโพสต์ออกไปบนโลกออนไลน์ค่ะ อ่า ฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะ เรากำลังค้าขายนะคะ อยู่ในส่วนของสินค้าและบริการที่ต้องบอกเลยว่าลูกค้าจะมีอยู่สองส่วนนะคะ สมองส่วนที่เป็นความชอบความอยากกับสมองส่วนที่เป็นเหตุผล ความเชื่อ ความเชื่อมั่น นั้นส่วนใหญ่ลูกค้าตัดสินใจจากความอยาก แต่แน่นอนสินค้าทุกอย่างค่ะ แต่ละประเภทนะคะ ความชอบกับความอยากของลูกค้าตัดสินใจแบบที่จะซื้อมันก็มีผลของเรื่องของราคาเข้ามามีส่วน ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นสินค้าที่ตรงอยู่ในกลุ่มของความจำเป็นพื้นฐานปัจจัยสี่นะ แล้วบวกกับ รูปภาพคลิปเขียนเล้าอารมณ์ความรู้สึกให้เขายิ่งอยาก แล้วราคามันจับต้องแล้วตัดสินใจได้ทันทีอะค่ะ มันจะเกิดการซื้อขายได้ง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันอยากนะ สนใจนะ แต่ว่ามันเป็นสินค้าที่อาจจะต้องดูข้อมูลนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือ นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำ content มากกว่าการแค่ทำรูปภาพสวยๆ คลิปสวยๆ แต่ตอนนี้ก็ต้องทำนะคะ แต่คือการเพิ่มข้อมูลเข้าไป การให้นะคะ การการันตีผ่านเจ้าของเพจ เจ้าของแบรนด์ คือออกมามีตัวตน ออกมาบอกเทคนิค ออกมาให้ประโยชน์ ออกมาสร้างคุณค่า ควบคู่ไปกับการทำแค่โพสต์ขาย นะคะ โอเคไหมนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ลองเอาไปปรับใช้ค่ะนะคะ ตั้งแต่เวิร์กช็อปแรกเลย list ออกมาสินค้าคืออะไร นะคะ แก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ลูกค้าเราคือใครเป็นกลุ่มไหนนะคะ เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ กลุ่มสุขภาพ สุขภาพเรื่องอะไร เรื่องผิวพรรณนะคะ เรื่องผิวหนังนะ ผิวหนัง ผิวหนังปัญหาเรื่องอะไรนะคะ เรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเรื่องอะไร เรื่องระบบภายในเรื่องอะไร เรื่องไขมันเป็นเรื่องไหน เรื่องเกี่ยวกับอาหาร หรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย เฉพาะเข้าไปค่ะ อ่า นะคะ และนะคะ พัฒนา skill ที่เราจะทำการสื่อสารออกไป ทำรูปสวย ทำคลิปนะคะ ทำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นทักษะเนาะ ทักษะคือแปลว่าต้องฝึกและทำซ้ำๆนะคะ ซึ่งจินเองก็ยังฝึกและทำซ้ำๆไปเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์และเวลาพอสมควร เอาไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ถ้าคลิปไหนหรือเรื่องอะไรอยากรู้นะคะ ก็คอมเมนต์หรือ inbox มานะคะ มาคุยมาถามได้ค่ะนะคะ จินก็จะรีบทำในส่วนของคลิปหรือว่ารีบอตอบนะคะ เพื่อนๆ ถ้า inbox ส่วนตัวเราก็คุยส่วนตัวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ